น่าทานไหมจ้า ข้าวต้มหมูค่ะ แถมไข่ให้อีกหนึ่งฟองจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวต้มหมูแบบง่ายๆ ในตอนเช้าของเรา พร้อมไข่ลวกหนึ่งฟองจ้า ตั้งน้ำซุปเด้อจ้า ในหม้อก็ใส่เป็นรากผักชี เกลือ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลนิดนึงจ้า หมูสับที่เราหมักด้วยซอสหอยนางรมนะจ๊ะ ก็ปั้นเป็นก้อนไว้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาลงในหม้อน้ำซุปฮ้อนๆ กันจ้า รอให้หม้อค่อยๆ เดือดเองนะจ๊ะ เดี๋ยวหมูเขาก็จะค่อยๆ สุกไปเองจ้า ไม่ต้องไปคนนะคะ เดี๋ยวสิคาวเนาะ หม้อน้ำซุปก็เดือดแล้ว หมูก็สุกแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเราเอาข้าวสวยมาใส่กันเนาะค่ะเนาะ นี่ข้าวสวยหอมๆ จ้า หุงไว้รอแบบนี้เลยนะจ๊ะ เรียงเม็ดสวยมากๆ เลยจ้า เบิ่งแน่ นี่ข้าวหอมๆ ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่จ้า เฮ็ดแบบง่ายๆ จังซี่เด้อค่ะ ตอนเช้าเร่งรีบเนาะค่ะ บ่มีเวลาตุ๋นข้าวสารเนาะ เราก็ใส่ข้าวสวยในการเฮ็ดข้าวต้มแบบนี้เลยก็ได้จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า น่าทานไหมจ้า ข้าวต้มหมูค่ะ เดี๋ยวเพิ่มไข่ลวกหนึ่งฟองนำเด้อจ้า ลงไปลวกในหม้อข้าวต้มแบบนี้เลยจ้า แถมไข่ให้อีกหนึ่งฟองจ้า อิ่มอุ่นยามเช้ากับเมนูข้าวต้มหมูและไข่ลวกจ้า ข้าวต้มหมูทำง่ายในตอนเช้า ลองดูนะคะ อร่อยมากๆ เลย